สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาและราศีกุมทุกๆท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง อ่านดวงสไตล์ตั๊กแตน ช่องที่จะทำให้การดูดวงไม่เครียดอีกต่อไป และได้รับกำลังใจดีๆกลับไปในทุกๆวันนะคะ วันนี้จะพาชาวลัคนาและราศีกุม หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง มกราคมถึง ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ เข้าสู่ดวงรายเดือนประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ส่งของขวัญส่งดาวให้กับ อ่านดวงสไตล์ตั๊กแตนในทุกๆช่องทางเอาไว้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้หมอตั๊กแตนนะ ในการผลิตคลิปดีๆออกมาให้ทุกๆคนได้ฟังกันนั่นเอง นะคะ ต้องบอกก่อนว่าดวงอันนี้นะคะ เป็นดวงภาพรวมทั่วไปนะ ก็คือเป็นพลังงานนะคะ ในช่วงเดือนนั้นๆของแต่ละชาวลัคนาและราศี และอันนี้ก็จะเป็นคลิปของภาพรวมของเดือนนั้นๆของชาวลัคนาและราศีกุมทุกๆท่าน ทั้งนี้เนี่ย ไม่ได้เป็นดวงส่วนบุคคลของท่านใดท่านหนึ่งนะคะ ขอให้ดูนะคะ เพื่อเป็นแนวทางเนาะในการที่จะวางแผนดำเนินชีวิต ในเดือนนั้นๆด้วยความรอบคอบดีกว่านะคะ แต่ถ้าเกิด อันไหนนะคะที่ดีคุณก็รับเอาไว้ แต่ถ้าเกิดอันไหนที่ไม่ดีก็ขอให้ฟังผ่านๆไป เพราะมันอาจจะตรงหรือไม่ตรงกับคุณก็ได้ด้วยเช่นกัน และถ้าเกิดคุณอยากดูดวงส่วนตัวนะคะ ก็สามารถ inbox เข้ามาทางเพจอ่านดวงสไตล์ตั๊กแตน หรือทาง ไลน์ แอด ของ Line Official ก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ เพื่อที่จะสอบถามราคาค่าครูนะ และจองคิวนัดหมายกันต่อไปนะคะ และหากท่านใดนะคะทราบ ลัคนาและราศีของตัวเองในทาง ฝั่งโหราศาสตร์ สากลนะคะ ก็สามารถดูลัคนาและราศีควบคู่กันไปได้นะ เพื่อที่จะเป็นการเพิ่มความแม่นยำขึ้นมาอีกมากขึ้นนะคะ และต้องบอกก่อนว่าช่องของหมอตั๊กแตนนะคะ อ่านดวงสไตล์ตั๊กแตนนี้นะคะ เป็นการแบ่ง นะดวงชะตานะคะ แบบทางโหราศาสตร์สากลนะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย รอบวันที่นะคะ ในการแบ่งก็จะไม่เหมือนกับ ช่องอื่นๆนะคะ หากคุณนะคะไปฟังอาจารย์ท่านไหนนะ ก็ขอให้ยึดตามศาสตร์ของอาจารย์ท่านนั้นๆในการดูเพื่อความแม่นยำและผลประโยชน์ของตัวของคุณเองนะคะ ก็จะได้รับฟังข้อมูลที่ครบถ้วนและ เป็นประโยชน์กับตัวคุณมากขึ้น นั่นเองนะคะ ก็เดือนนี้นะคะ ก็ขอ Happy Birthday กับชาวลัคนาและราศีกุมทุกๆท่านด้วยนะคะ และซินเจียอยู่อีซินนี้หัวใช้กับชาวลัคนาและราศีกุมทุกๆท่านนะคะ ขอให้เป็นปีวันเกิด ปีเกิดของชาวลัคนาและราศีกุม ที่ดีนะคะ ให้มีสุขภาพกายและสุขภาพใจที่แข็งแรงสมบูรณ์ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ขอให้สำเร็จสมใจปรารถนาพรั่งพร้อมด้วยกัลยาณมิตรที่ดีอะไรที่ไม่ดีนะคะ ก็ทิ้งไว้ปีวันเกิดเก่านะคะ และเริ่มต้นปีวันเกิดใหม่ด้วยความมุ่งมั่นชัดเจนก้าวหน้าอย่างยั่งยืน และขอให้เป็นปีตรุษจีนนะคะ ที่เฮงๆปังๆรวยๆมีชีวิตที่เจริญก้าวหน้า มีสุขภาพที่มั่นคงอายุยืนนานนะคะ ได้รับโอกาสดีๆต่างๆเข้ามาเยอะๆเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าทางด้านไพ่ทาโร่ต้องการแนะนำและบอกอะไร ชาวลัคนาและราศีกุมในเดือนกุมภาพันธ์นี้กันบ้างนะคะ ในเดือนกุมภาพันธ์นี้ของชาวลัคนาและราศีกุมนะคะ ค่อนข้างมีไพ่ Major Arcana มาเยอะนะ ใบแรกของคุณเลยเนี่ยแทนตัวของคุณเลยนะคะ เป็นไพ่ Temperance นะคะ ใบต่อมาเป็น High Priestess นะคะ ใบต่อมาเป็น Empress นะ และใบสุดท้ายนะคะเป็น The Lover แต่ที่สำคัญก็มีไพ่ Special ของสำรับกวนยินดี เพิ่มขึ้นมาด้วยคือ Green Dragon นะคะ มังกรเขียวนั่นเองก็บอกได้เลยว่าช่วงเริ่มต้นปีวันเกิดของชาวลัคนาและราศีกุมในปีนี้เนี่ย บอกได้เลยว่าเป็นเดือนที่ดีนะคะ เดือนที่ดีมากๆนะ เริ่มต้นปีที่ดี เดือนที่ดีของคุณเลย เพราะว่ามีแต่ไพ่ดีๆขึ้นมาทั้งนั้นนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิตนะหนึ่งมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิตนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการงานการเงินนะคะ หรือว่าเรื่องความรักนะคะ ท่านไหนที่โสดอยู่อยู่ดีๆคุณก็จะมีคู่เข้ามานะ มีไพ่ Lover เข้ามานะคะ เทพเย่หลัวเย่เหลานะคะ และยังมีองค์แม่กวนอิมนะคะ ปางอุ้มเด็กขึ้นมาด้วยนะ มีมังกรเข้ามาอีก เท่ากับว่าหลายๆอย่างของคุณก็จะมีความพรั่งพร้อมอุดมสมบูรณ์มากขึ้นนะคะ คนที่มีคู่อยู่นะคะ อยู่ดีๆคุณก็จะได้มีการพัฒนาความสัมพันธ์ขึ้นมานะคะ เป็นการแต่งงานนะ เป็นการแต่งงานดูแลเยียวยากันขึ้นมา มั่นหมายขึ้นมา และมีบุตรเข้ามาให้ได้สมใจปรารถนาของคุณด้วย งานของคุณนะคะ ท่านไหนที่คิดที่อยากเปลี่ยนงานในตอนนี้นะ มีโอกาสสูงมากๆนะคะ ที่คุณจะได้รับการเปลี่ยนงานใหม่นะคะ และมีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะ งานอะไรโปรเจกต์อะไรที่รออยู่ก็อยู่ดีๆจะมีเข้ามามากขึ้นกว่าเดิมนะ การเงินนะคะ ต้องระมัดระวังเรื่องการใช้จ่ายนะคะ ที่ตามใจตัวเองหรือให้กับคนที่คนที่คุณรักมากเกินไปนะคะ เลยทำให้ไม่มีเหลือเก็บนะ แต่ถามว่าคุณดูแลเอาอยู่ได้ไหมในเรื่องการเงินคุณ เอาอยู่ค่ะบริหารจัดการได้ดีนะไม่ต้องห่วงว่า ดูแลบริหารจัดการไม่ได้นะคะเพียงแต่ว่าจะไม่มีเหลือเก็บเท่านั้นเองเนาะ ในเรื่องสุขภาพก็ระวังเรื่องน้ำหนักขึ้นหน่อยนะคะหลายๆอย่างในชีวิตของคุณน่ะกำลังเปลี่ยนแปลงเพราะสิ่งที่ไม่ดีต่างๆเนี่ยผ่านไปอยู่ในช่วงอายุปีที่แล้วทั้งหมดนะคะแล้วเริ่มเข้ามาใหม่ในปีนี้ที่ดีมากขึ้นนะในเดือนนี้เนี่ยก็บอกได้เลยว่าอยากจะออกโปรเจกต์อะไรใหม่ๆนะคะก็รีบออกมาเลยนะคะต้องมีความมั่นคงชัดเจนมากขึ้นตอนนี้ค่อนข้างที่จะมีความ ไม่แน่ใจนะ เครียดนะคะเพราะว่างานมันหนักมันเหนื่อยหลายๆอย่างมันดูมันเป็นภาระถาโถมกับตัวคุณเยอะมาก เพื่อนร่วมงานก็อาจจะไม่ได้ช่วยคุณเยอะเท่าที่ควรนะคุณก็เลยทำอยู่คนเดียวเลยมีความรู้สึกท้อและตัวคุณชาวลัคนาและราศีกุมคุณไม่ค่อยปฏิเสธเท่าไหร่ นะคะในเดือนนี้มันก็เลยทำให้หลายๆอย่างเนี่ย ทั้งงานลาดงานหลวงมาอยู่ที่คุณเต็มไปหมดเลย นะคะก็เลยทำให้คุณเหนื่อยจัดนะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะขอให้จัดระบบงานตัวเองให้ดีนะมีไพ่เก้าดาบเข้ามาด้วยคุณเครียดอ่ะ คุณเครียดนะคะเนี่ยต้องบอกก่อนนะคะชาวลัคนาและราศีกุมท่านไหนนะคะที่คิดจะออกโปรเจกต์ใหม่ๆสิ่งใหม่ๆนะอย่าไว้ใจใครนะคะทำอะไรก็ มีแผนสำรองเอาไว้ด้วยนะคะอย่าเพิ่งบอกคนอื่นเขาทั้งหมดนะทำแค่ส่วนเดียวบอกแค่ส่วนเดียวที่เหลือคุณลงมือทำเองนะคะไม่งั้นคุณอาจจะโดนขโมยผลงานได้นะไพ่ Knight of Swords นะคะตัวเหล่าเอียก็มานะต้องมีความมุ่งมั่นชัดเจนนะอยากจะทำอะไรคุณต้องรีบทำนะคะเดี๋ยวคุณจะเสียโอกาสอันดีของคุณนะ เดือนนี้นะอย่างที่บอกนะคะเป็นเดือนที่ดีมากๆเลยนะของชาวลัคนาและราศีกุมในการที่จะออก โปรแกรมโปรเจกต์หลายๆอย่างนะคะถ้าเดินทางนะเดินทางไปทางทิศตะวันออก นะคะเป็นทิศที่มีโชคลาภที่ดีสำหรับคุณนะ บอกได้เลยว่ากิจการเจริญก้าวหน้าขึ้นมามากขึ้นนะคะแต่ยังมีไพ่ห้าถ้วยมานะคุณมีความวิตกกังวลว่างานของคุณธุรกิจของคุณมันจะไปได้ดีหรือเปล่าบอกได้เลยว่าในเดือนนี้ของชาวลัคนาและราศีกุมไปได้ดีแน่นอนนะคะไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงนะเพียงแต่ว่าคุณต้องจัด ระเบียบของตัวเองให้ดี นะแล้วก็ฟัง ความชัดเจนของตัวเองให้มากขึ้นอย่าไว้ใจใครง่ายๆนะคะคิดที่จะทำก็ทำเลยทำด้วยตัวเองดีกว่าเนาะไม่ต้องรอพึ่งคนอื่นนะคะไพ่โรเบอร์มาบางทีคุณตามใจคนอื่นเขามากเกินไปมันเลยทำให้งานของคุณไม่เสร็จ ตามที่กำหนดโปรเจกต์ไม่ได้ออกสักที นะและบางทีโดนขโมยผลงานไปเลยโดยที่ไม่รู้ตัวแบบนี้นะคะอย่าลืมจดลิขสิทธิ์ทางปัญญาให้เรียบร้อยนะก่อนที่จะ ทำอะไรโดยที่ ไม่มีแบบแผนนะคะในเรื่องการเงินเดือนนี้ของชาวลัคนาและราศีกุมนะคะอย่างที่บอกตั้งแต่ต้นว่าค่าใช้จ่ายของคุณค่อนข้างมีเยอะและตัวของคุณเองเนี่ย ในเดือนนี้นะคะทำอะไรเนี่ย ค่อนข้างที่จะมีการใช้อารมณ์เป็นหลัก นะคะ ดังนั้นแล้วนะต้องระมัดระวังเรื่องอารมณ์ของตัวคุณเองว่าเมื่อไหร่ที่คุณเครียด นะคะคุณจะใช้เงินโดยที่คุณแบบ ไม่ทันระวังตัวนะแล้วก็ซื้อของตามใจตัวเองค่อนข้างที่จะเยอะนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ขอให้ระมัดระวังให้ดีนะค่าใช้จ่ายต่างๆเนี่ยมันมารอคุณอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้น ถ้าคุณบริหารจัดการตัวเองไม่ดีรูดบัตรเครดิตบ่อยผูกบัตรเครดิตเอาไว้เพลินแล้วอารมณ์ไม่ดีขึ้นมาเมื่อไหร่ปุ๊บหรือคุณเครียดขึ้นมาเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ย คุณรูดเอารูดเอาแล้วเสร็จปุ๊บเนี่ย ค่าใช้จ่ายในปลายเดือนมันจะหนักมากนะคะแล้วมันจะเป็นหนี้ผูกพันระยะยาวนะดังนั้นแล้ว ต้องระมัดระวังการใช้จ่ายให้ดีนะคะระวังการถูกร่วมทุนชวนร่วมทุนโดยที่คุณไม่รู้และถูกหลอกถูกโกงได้นะขอให้แบบว่าไปศึกษานะคะข้อมูลให้ดีๆก่อนนะอย่างที่บอกตั้งแต่ต้นว่าอย่าไว้ใจใครง่ายๆนะคะไม่งั้นแล้วเนี่ยเดี๋ยวคุณจะเสียเงินเปล่าแล้วกำไรก็ไม่ได้คืนนะคะ ควรที่จะมีสตินะอย่าให้แบบว่าความโลภเข้ามาบังตาคุณนะมันไม่มีอะไรรวยง่ายๆรวยทางลัดหรือว่าเพื่อนคุณมาบอกว่าทำแล้วมันดีทำแล้วมันโอเคได้เงินไวได้เงินเร็วดูจริงๆก่อนว่ามันได้จริงหรือเปล่านะคะ และเดือนนี้นะไม่แนะนำนะคะให้ใครยืมเงิน นะเพราะว่าถ้าคุณให้เขายืมเงินไปบอกได้เลยว่า เงินของคุณจะไม่ได้คืน นะคะลูกหนี้จะหนีหายนะและแม้กระทั่งตัวของคุณเองเนี่ยเป็นหนี้เยอะๆก็ระวังการหนีหนี้ของตัวเองเอาไว้ด้วยนะคะบอกได้เลยว่า ถึงแม้ว่าคนให้ยืมของคุณเนี่ยเขาจะเป็นคนที่ไม่ตามเงิน นะแต่เขาก็รู้สึกไม่ดีนะคะครั้งต่อไปเขาจะไม่ กล้าให้คุณยืมอีกแล้วคุณจะเสียเครดิตของตัวคุณเองนะ ในเดือนนี้นะคะถ้าท่านไหนอยากจะหารายได้เสริมนะงานที่ใช้ไอเดียจินตนาการความคิดสร้างสรรค์นะคะ ต่างๆจะเป็นการ หาอ่าเป็นรายได้เสริมที่ดีให้กับตัวคุณนะคะการเขียนนิยายการนั่งสมาธิการสอนนะต่างๆแม้กระทั่งเป็นที่ปรึกษา consult อาหาร นะคะเครื่องหอมต่างๆ การพาทำพิธีกรรมหมอดูนะคะบอกได้เลยว่าเป็นช่วงเวลาที่ทำเงินให้คุณได้ดีมากๆแม้กระทั่งการขายเสื้อผ้านะคะแฟชั่นต่างๆแม่และเด็ก นะบอกได้เลยว่าขายดีอาหารการเกษตรธัญพืชต่างๆขายได้ดีนะคะอ่ะถ้าท่านไหน นะคะอยากจะมูในเดือนนี้นะคุณสามารถขอพรหนึ่งองค์ตัวเหล่าเอี้ยะ นะคะ สอง สามารถขอพร เจ้าแม่กวนอิมนะ องค์พระแม่ธรณี นะคะพระแม่โพธิ์ศพ นะพระแม่ลักษมี มังกร นะคะ เทพแห่งความรักนะ อ่าไม่ว่าจะเป็น เทพเหล่าเย่นะเอ้ยเย่เหลาขอโทษค่ะเย่เหลานะหรือแม้กระทั่ง พระกฤษณะนะคะพระพรหมคุณก็สามารถขอพรได้เลย และสามารถนะคะ สวดมนต์ปฏิบัติ นะ ทำได้เลยนะคะเพื่อเป็นการเสริมสร้างบุญของคุณและ ขอพรเพื่อเรียกกำลังใจของคุณให้ท่านช่วยเปิดทางเปิดโชคเปิดลาภให้คุณนะคะเดือนสีกุมเดือนนี้บอกได้เลยว่าเป็นปีที่ดีเป็นเดือนที่ดีของคุณมากๆนะมังกรไม้นะคะปีนี้เป็นปีมังกรไม้แล้วมังกรไม้ก็เข้ามาในราศีคุณนะชาวลัคนาและราศีกุมดังนั้นแล้วเป็นเดือนที่ดีมากๆนะคะที่คุณจะไปขอพรในเรื่องนี้นะคะและถ้าเกิดอยากเสี่ยงโชคนะก็ลองเดินทางนะคะไปทางทิศตะวันออกนะคะหรือเดินทางไปตรงไหนแล้วมีความรู้สึกว่าคุณอยากซื้อเลขนี้ลองเสี่ยงสักใบสองใบหรือได้เลขมาแล้วลองดูก็ได้นะคะอาจจะถูกหวยใต้ดินหรือถูกหวยบนดินได้เช่นกันนะ ต้องบอกก่อนนะคะการขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะตัวคุณก็ต้องทำบุญด้วยนะคะเมื่อบุญของคุณมีนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณก็จะสามารถช่วยคุณ support ได้ตามกำลังและความสามารถที่คุณมีนะคะและท่านอาจจะเติมขึ้นมาให้อีกนิดหน่อยเพื่อที่จะทำให้คุณสำเร็จในพรที่คุณปรารถนาได้นั่นเองดังนั้นแล้วอย่ามัวแต่หวังพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์โดยที่คุณไม่สร้างต้นทุนของตัวคุณเองเลยนะคะเดี๋ยวมันจะทำให้สำเร็จได้ช้านะ และในบ้านนะคะถ้ามีตรงไหนนะคะที่ไฟเสียนะตรงส่วนกลางบ้านนะคะไฟเสียของวางรกเกะกะ หรือมืดทึมเกินไปมีการแตกร้าว ของแตกร้าวของเสียของพังอย่าลืมเคลียร์ทิ้งไปนะคะในบ้านอย่าให้มีการเหม็นอับบรรยากาศเวียนไหลเวียนไม่ดีนะคะพลังงานมันจะไม่ดีจะส่งผลให้เกี่ยวข้องกับ เงินทองของคุณที่ติดขัดด้วยนะหน้าบ้านนะคะถ้ามีการน้ำซึมเล็กๆหรือว่ามีการ ไฟมองไม่ชัดต่างๆในหัวมุมหันหน้าออกจากบ้านทางซ้ายมือนะคะก็แก้ไขให้เรียบร้อยนะบางท่านอาจจะมีต้นไม้นะคะมาเกี่ยวพันทำให้แบบว่ามองไม่เห็นเห็นไม่ชัดได้ด้วยนะ หากท่านไหนขับรถนะคะไม่ว่าจะเป็นรถจักรยานยนต์นะหรือรถมอ อ่าหรือรถเก๋งนะคะก็อย่าลืมเช็คเรื่องเกี่ยวกับระบบน้ำระบบไฟ ในรถให้ดีนะคะอาจจะมีการน้ำรั่วน้ำซึมโดยที่คุณไม่รู้ตัวนะมีอุปกรณ์บางอย่างที่มันเสื่อมสภาพเนาะเพราะคุณก็ใช้งานหนักจนไม่มีเวลาไป ซ่อมบำรุงเขาแล้วเนี่ยก็ขอให้เช็คนิดนึงนะคะเพื่อความปลอดภัยของตัวของคุณเอง นะ สุขภาพของชาวลัคนาและราศีกุมนะคะระวังเรื่องเกี่ยวข้องกับปัญหาสายตานะสุขภาพจิต ที่ ทำงานหนักเครียดมากเกินไปนะคะเลยทำให้เกิด ความวิตกกังวลความแพนิคขึ้นมาได้ง่ายๆ นะ ขอให้ดูแลสุขภาพจิตของตัวเองให้ดีและพักผ่อนให้เพียงพอนะคะสิบไม้มาเนี่ยคุณเดินตากฝนมาด้วยเนี่ยต้องบอกเลยว่าระวังป่วยนะคะโดยการที่เป็นหวัดได้ด้วยเช่นกัน เนาะภูมิแพ้ต่างๆระบบฮอร์โมนเพศนะคะหญิงระบบเลือด ระบบน้ำในร่างกายผู้ชายก็ระวังเรื่องเกี่ยวข้องกับระบบสืบพันธุ์ ไว้ด้วยนะคะผู้หญิงก็เกี่ยวข้องกับ ระบบ สืบพันธุ์ผู้หญิงมดลูกนะคะฮอร์โมนต่างๆนั่นเอง คุณสามารถทำบุญเสริมดวงได้อีกนิดนึงนะคะ คือ อ่าบริจาคเกี่ยวข้องกับแว่นตานะคะ และผู้พิการ ทางสายตาต่างๆ หรือมูลนิธิที่เกี่ยวข้องดวงตา แม้กระทั่งตัวคุณเองสามารถบริจาคดวงตา ให้กับ ผู้ที่ต้องการได้ด้วยนะคะ เป็นการบริจาคอวัยวะนะ เอาไว้ก่อนล่วงหน้าแบบนี้นะคะ เพื่อเป็นการเสริมบุญบารมีของตัวของคุณเองนะ อย่างที่บอกเมื่อสักครู่นะคะ ว่าสุขภาพตาของชาวลัคนาและราศีกุมนะ ไม่ค่อยแข็งแรงนะคะ โดยเฉพาะตาซ้ายของคุณนะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ดูแลให้ดีนะคะ อยู่บ้าน ดูซีรีส์หรือว่าทำงานต่างๆ ก็อย่าลืมเปิดไฟให้ชัดเจนนะ นะคะ เพื่อ เพื่อที่จะทำให้คุณถนอมสายตาของคุณนะคะ ถ้าคุณเจอแสงมากเกินไป หรือจ้องหน้าจอคอมมากเกินไปก็อย่าลืมหาแว่นนะคะ ตัดแสงต่างๆมาใส่ด้วย นะ เพื่อจะทำให้สุขภาพตาอยู่กับคุณได้นานๆ เนาะ เนี่ยมันมีไพ่มาแบบนี้ แล้วตัวคุณก็จะปวดหัวด้วยนะ ไมเกรนก็มีสิทธิ์ที่จะขึ้นมาได้นะคะ ระวังให้ดีเนาะ กินข้าวให้เป็นเวลาด้วยนะคะ เดือนนี้ไม่ค่อยกินข้าวให้เป็นเวลาเท่าไหร่ นอนไม่ค่อยเต็มอิ่ม กินก็ไม่ค่อยอิ่ม เพราะฉะนั้นแล้วอย่าลืมปรับระบบร่างกายให้ดีนะอ่าท่านไหนที่อยากจะมีบุตร เดือนนี้มาแล้ว นะคะ มาแล้วนะ Empress มาเนี่ยมีโอกาสสูงมากที่จะมานะคะ ท่านไหนที่ยังไม่พร้อมก็ อย่าลืมควบคุมนะคะ ป้องกันตัวเองให้ดีนะคะ มีถุงอ่าใช้ยาคุมกำเนิดหรือว่าถุงยางต่างๆเนาะเพื่อป้องกันเอาไว้แต่ท่านไหนที่ต้องการนะคะ ที่จะมีตั้งแต่ ต้นอยู่แล้วหรือรอมานานแล้วบอกได้เลยว่าเดือนนี้สมหวังนะสมหวังแน่นอนนะคะ คุณได้แน่ๆนะทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยอย่าลืมดูแลสุขภาพจิตใจสุขภาพร่างกายให้ดีนะ มีห้าถ้วยมา เก้าดาบมา อาจจะมีการกระทบกระเทือนได้เมื่อคุณเครียดนะคะ จะมีภาวะแทรกซ้อนระหว่างตั้งครรภ์นะ เพราะฉะนั้นแล้ว ดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีนะคะ คุณแม่ชาวลัคนาและราศีกุมทั้งหลายนะ อ่าอยู่ในสภาวะแวดล้อมที่ดีๆนะคะ เพื่อที่จะได้มีความสุขนะ ในเรื่องความรักนะคะของชาวลัคนาและราศีกุมคนโสดในเดือนนี้นะคะ ก็ ยังไม่พร้อมนะที่จะมีใครเท่าไหร่นะคะ ยังมีการลืมคนรักเก่าไม่ได้ แล้วก็ ยังมีคน เก่าๆเข้ามาแวะเวียนอยู่นะคะ ตัวคุณก็ยังตัดไม่ได้ คนใหม่ก็มีเข้ามา แต่คนที่เข้ามาเนี่ยขอให้ดูไว้ก่อนอาจจะเป็นคนที่มีเจ้าของแล้วนะคะ แล้วตัวคุณเองเนี่ย นะ หันไปทำงานมุ่งหน้าเต็มที่เลยนะคะ ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณ ยังไม่พร้อมนะในการที่จะมีคนใหม่ก็ขอให้ปลีกวิเวกตัวเองออกมานะคะ หนี หลบหนีเงียบๆหายตัวออกไปจากสื่อโซเชียลหรือตรงพื้นที่ตรงนั้นนะคะไฮพิเทศเนี่ยเดือนนี้บอกได้เลยว่าตัวคุณเองเนี่ยมีเสน่ห์แรงมากนะคะ ถ้าคุณไม่หลบซ่อนไม่อยู่เงียบๆของตัวคุณนะ บอกได้เลยว่าคุณมีคนใหม่เข้ามาอีกเยอะเลย แล้วมันจะกลายเป็นรักสามเศร้าได้ด้วย นะคะ ระวังให้ดีนะ อย่าให้ตัวเองกลายเป็นมือที่สามของใครโดยที่ไม่ตั้งใจนะคะ แม่หมออยากให้คุณเจอคนที่ดีนะ แต่ถ้าเกิดคุณท่านไหนนะคะที่ พร้อมแล้วบอกบอกว่าตัวเองใจเข้มแข็งแล้วบอกได้เลยว่าคุณจะเจอคนคนนี้ที่เป็นคนที่ถูกอกถูกใจของคุณนะคะ เป็นคนที่มีอำนาจ มีวาสนา มีบารมีนะ เป็นออกแนวสไตล์ อ่าคุณตำรวจนะคะ ทหารคนในเครื่องแบบหน่อย นักกีฬานะ ดูให้ดีๆว่าเขามีคนที่มีเจ้าของแล้วหรือยังนะคะ เพื่อที่จะเป็นความปลอดภัยของตัวคุณเองเนี่ย มันมีห้ามถ้วยมาคุณยังมีความรู้สึกว่าคุณระแวงอยู่นะ ดูให้ดีๆนะคะ ก่อนที่มันจะ ผิดพลาดไปไม่เป็นไรคุณเพิ่งรู้จัก ค่อยๆทำความรู้จักไปก่อน ไม่ต้องรีบร้อนนะคะ สวยหล่อเลือกได้นะคะ ดูดูกันไปก่อนนะ ชาวลัคนาและราศีกุมเดี๋ยวคุณจะเจอคนที่ใช่คนนี้เองนะคะ ค่อยๆดูเพราะมาทีมาเยอะ นะ มาเยอะ นะคะ ดูไปก่อน ส่วนคนที่มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ในเดือนนี้เนี่ย ขอให้ดูให้ดีๆนะคะ เพราะบางอย่างเนี่ยมันยังมีความไม่กระจ่างไม่ชัดเจนนะคะ มันเลยทำให้ยังไม่สามารถที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ขึ้นมาได้นะ แต่ถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าโอเค คุณไว้ใจเขาแล้ว คุณทุ่มเทให้เขาแล้ว คุณรู้สึกว่าคนคนนี้คุณสามารถฝากชีวิตคุณอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์กับเขาแล้ว ชาวลัคนาและราศีกุมคุณมีสิทธิ์ที่จะตัดสินใจได้เลยนะคะ อย่ามาวนแต่มองเรื่องราวในเก่าๆในอดีต ที่มันผ่านมาว่ามันจะซ้ำรอยเดิมนะ คุณเป็นคนใหม่ที่คุณสามารถ พัฒนาตัวเองขึ้นมาได้ด้วยตัวของคุณเองนั่นเองนะคะ ถ้าเกิดรู้สึกว่าไม่ใช่จริงๆนะ ค่อยจบความสัมพันธ์ไปก็ไม่มีปัญหาอะไรนะคะ ค่อยๆดูกันไปก่อนเนาะ อยากจะพัฒนาก็ลองคุยกันให้ชัดนะคะ เพราะมองเขาเนี่ยมีโอกาสสูงที่จะพัฒนาได้เหมือนกัน เพียงแต่ว่าใจคุณมีความเครียดไม่มั่นใจกับตัวคนคนนี้ด้วย แล้วก็มีความหวาดระแวงว่ามันจะซ้ำรอยเดิมด้วย เท่านั้นเองนะคะ แต่ถ้าเกิดคุณปล่อยวางทุกอย่างได้แล้ว บอกได้เลยว่า ไม่มีปัญหา นะ ความสัมพันธ์สามารถพัฒนาไปได้นะคะ แต่ยังไม่ได้เปิดตัวแบบชัดเจนขนาดนั้นนะคะ อ่ะต่อมาคนมีคู่แล้วในเดือนนี้นะคะ ค่อนข้างที่จะทำงานหนัก ทั้งคู่นะ เลยทำให้ไม่ค่อยมีเวลาได้คุยกัน เท่าไหร่นะคะ ถึงเวลาเนี่ยก็เครียดมีการหวาดระแวงหึงหวงกันเข้าไปอีกนะคะ ดังนั้นแล้วเนี่ยการหันมาพูดคุยปรับความเข้าใจกัน นะนี่มีห้าถ้วยเข้ามาด้วยนะคะ จะทำให้นะคะความสัมพันธ์พัฒนาไปได้ด้วยดี บางท่านเนี่ยมี บุคคลที่สามเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ดังนั้นแล้วเนี่ย ตัวคุณน่ะอย่าเพิ่งเผลอเปิดตัวเปิดใจเผลอใจไปให้คนอื่นนะคะ ที่คุณยังมีคู่อยู่แล้วนะ เดี๋ยวมันจะกลายเป็นว่า นะคะ ความสัมพันธ์ยิ่งเครียดไปกันใหญ่ นะ มีการวางแผนกลยุทธ์ให้ดีดีกว่านะคะ หรือมีการเซอร์ไพรส์นะคะ เพื่อที่จะ เติมความหวานให้กันและกันบ้าง ออกไปเที่ยวบ้าง นะ วางแผนไปเที่ยวออก วางแผนเซอร์ไพรส์ วางแผนระลึกความหลังที่เราเคยผ่านมาร่วมกันนะคะ ก็จะทำให้ ชาวลัคนาและราศีกุมหลายๆท่าน ความรักหวานชื่นยั่งยืนกว่าเดิมนะ เอาลูกมาเป็นตัวเชื่อมสัมพันธ์ก็ได้นะคะ ถ้าท่านไหนที่ยังมี ความ รู้สึกว่าคุยกันไม่ได้นะคะ ให้เด็กเป็นสื่อกลาง บางอย่างเนี่ยคุณดูการกระทำคนรักของคุณก่อนว่า เขาเนี่ย ทำอะไรผิดหรือเปล่า ก่อนที่คุณจะไปโวยวายหรือว่าไปหึงหวงเขานะ หรือตัวคุณเองที่เป็นคนที่ผิดพลาดนะคะ แล้วปรับปรุงปรับความเข้าใจกันให้ดีจะดีกว่าเนาะ อืม อย่าเพิ่งมโนไปนะคะ ดูความจริงไว้ด้วยนะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า ทางด้านไพ่ Angel Abundance นะคะ ต้องการแนะนำและ บอกอะไร ชาวลัคนาและราศีกุมในเดือน กุมภาพันธ์นี้กันบ้าง ใบแรกนะคะ Release นะคะ Jealousy นะคะ ก็เลิกอิจฉาริษยาหรือความวาดหวังว่าตัวคุณจะ เป็นเหมือนใคร เป็นแบบใคร ทำไมฉันถึงไม่เป็นอย่างนั้น อย่างงู้นอย่างนี้ คนนั้นมีชีวิตที่ดีจังเลยนะ ไม่ต้องไปเทียบกับเขา เพราะบางทีคุณอาจจะถูกหลอกอยู่นะคะ ว่าเขามีชีวิตที่ดี แต่จริงๆแล้วเขาอาจจะไม่ได้ดีอย่างที่คุณคิด นะ ใบต่อมานะคะ Rise or Promotion นะคะ ช่วงนี้คุณจะต้องออกโปรโมชั่นให้ตัวเองแล้ว นะคะ ในการที่จะ ขายผลงาน ขายตัวคุณ ขาย skill ทำให้ตัวคุณเป็นที่รู้จัก มีความน่าสนใจ บางท่านเนี่ยออกสื่อสาธารณะแล้ว เริ่มทำออนไลน์แล้วยังไม่มีใครรู้จักคุณก็ต้องเริ่มคิดกลยุทธ์ต่างๆนะ เจ็ดดาบมาเนี่ยต้องเริ่มคิดกลยุทธ์ต่างๆนะคะ ในการที่จะ มัดใจลูกค้านะ หรือดึงดูดคนเข้ามาตามการตลาดให้ทันนะ และใบสุดท้ายนะคะ positive faith and all optimistic นะคะ มองโลกในแง่ดีนะ มีศรัทธา มีความเชื่อนะคะ มังกรเขียวมาเมื่อกี้ก็เป็นคำว่า faith เหมือนกันเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ไพ่ Lover ก็เป็น faith นะคะ โชคชะตา ความเชื่อนะ ทุกๆอย่างเนี่ยอยู่ที่ตัวคุณ ถ้าคุณมีศรัทธาในสิ่งที่ตัวคุณต้องการที่จะทำนะคะ ไม่ว่าชาวลัคนาและราศีกุมจะทำอะไร คุณก็จะได้รับ นะ ความสำเร็จได้ไวขึ้น เพราะคุณเชื่อแล้วว่าคุณทำสำเร็จแน่นอน โอกาสก็จะเปิดมาให้คุณแล้วอย่างน้อย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ที่เหลือก็คืออยู่ที่ความมุมานะและความตั้งใจของคุณในการที่จะทำเท่านั้นเอง นะ ยังไงก็ขอให้ชาวลัคนาและราศีกุม ในเดือนกุมภาพันธ์นี้ เดือนเกิดของคุณนี้มีความสุขมากๆนะคะ ทำอะไรก็สำเร็จสมปรารถนา มี พลังความหวังมี ความคิดในแง่บวกนะคะ มีโอกาสดีๆที่เข้ามาหาคุณอยู่เสมอ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ ส่งของขวัญส่งดาวให้กับอ่านดวงสไตล์ตั๊กแตนในทุกๆช่องทางเอาไว้ด้วยนะ เป็นกำลังใจให้หมอตั๊กแตนนะคะ ในการผลิตคลิปดีๆออกมาให้ทุกๆคนได้ฟังกัน หรือถ้าคุณอยากดูดวงส่วนตัวนะคะ ด้วยไพ่ชุดนี้นะ กวนยินดีนะคะ ก็สามารถนะ inbox เข้ามานะคะ ตอบถามราคาค่าครูและนัดหมายวันเวลากันเพื่อที่จะดูดวงด้วยไพ่ชุดนี้หรือชุดอื่นนะคะ และ วางแผนให้คุณมี การดำเนินชีวิตในระยะยาวได้ตามต้องการนะคะ ด้วยไพ่ผ่านไพ่ทาโร่นี้ได้ด้วยเช่นกัน ยังไงก็ ฝากตัวด้วยนะคะ ขอให้เป็นเดือนที่ดีของชาวลัคนาและราศีกุม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ